ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC รถไถมือสองช่างไอซ์ครับ วันนี้ก็ช่างไอซ์พบกับช่างไอซ์ครับผม ช่วงเย็นๆครับของอาทิตย์ที่ 6 นะครับผม เดือนตุลาคม 2567 ครับ วันนี้ช่างไอซ์ก็นำคลิปวิดีโอภาพสวยๆมาฝาก FC ครับผม ก็สำหรับ FC ท่านใดที่หารถไว้ใช้งานนะครับผม ช่างไอซ์ก็มีรถ 1 คันครับมานำเสนอครับ เป็นรถกระบะมิตซูไททันนะครับผมแคปนะครับผม ตัวนี้จดทะเบียนปี 49 ครับผม เต็มทะเบียนจุดโอนพร้อมนะครับผม ตัวนี้ครับผมภาษีขาดปี 65 นะครับผมสามารถต่อได้นะครับผม ตัวนี้เป็นกระบะไททันนะครับผม รถเครื่องเกียร์ดีมากเลยครับผม ตัวนี้ก็รถภายในสะอาดสะอ้านนะครับผม เนื้อตัวก็ ขัดเงามาเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ครับผมพิเศษเลยแม็กใหม่ยางใหม่ครับผมยางใหม่4เส้นแม็กใหม่4ล้อเลยครับผม ตัวนี้ก็ล้าง ขัดเงามาเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ครับก็ลงสีใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นสี ชุดพิเศษนะครับผม เป็นสีแบบเคลือบแก้วมาอย่างดีเลยนะครับผม ตัวนี้ครับรถอาบน้ำทาแป้งมาเรียบร้อยนะครับผม ราคาไม่แพงครับผม ตัวนี้ราคาไม่แพง หยิบมาฝาก FC ในราคาเบาๆครับ ตัวนี้เอาไปในราคา 99,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับผม สภาพนี้ไปเลย 99,000 บาท สามารถวิ่งระยะทางไกลได้สบายนะครับผม ระบบฟืนไฟออกนะครับผม ก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนกระจกมาใหม่หมดเลยครับผม ก็คือทางเต็นท์เขาเปลี่ยนกระจกมือใหม่มาให้ใหม่หมดเลย ก็เป็นรถบ้านนะครับผม ก็เอา turn เป็น turn รถใหม่นะครับผม เปลี่ยนกระจกใหม่หมดทุกบานนะครับผม ตัวนี้ครับผม แม็กไลเนอร์มีครบนะผม ช่วงล่างสวยครับ ไม่ผุไม่หักนะครับผม ก็เป็นภาพนิ่งนะครับผมเป็นภาพนิ่ง ตัวนี้ก็ล้างน้ำขัดอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับผม เครื่องนิ่มมากครับผม ตัวนี้ที่จะได้เอาไปเช็คนะครับผม แอร์ไม่ฉ่ำนะครับผม แอร์ไม่ฉ่ำ แอร์เย็นแต่ไม่ฉ่ำนะครับผม ก็จะได้ต่อภาษีครับ ปีละ6 ปีละ900ครับผม ขาดมาน่าจะประมาณปีกว่าๆ2 ปีนี่ครับผม ครับนี่ครับรถสวยนะครับผม สภาพดีมากครับผม ตัวนี้ยางใหม่แม็กใหม่นะครับผม ราคา 99,000 บาทนะครับผม หรือว่า FC ท่านใดที่มีรถไถนะครับผม หรือว่ามีรถกระบะเก่า ก็อยากเปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับผม ก็นำมา turn ได้นะครับผมนำมา turn ได้ ก็ตีในราคาตามสภาพรถที่เรามีนะครับผม ทางเต็นท์เขาก็จะตีให้เราเองนะครับผม รถสภาพสวยๆครับ ตัวนี้สามารถโอนได้เลยนะครับผม โอนได้เลยปี 49 ครับผม ปี 49 ทะเบียนขาดแล้วนะครับผม ปี 65 นะครับผม สามารถต่อย้อนหลังได้ ยังไม่ขาดเกินนะครับผม ครับ FC ท่านใดที่มองหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับผม ไว้ ใช้นะครับผมในไร่ในสวนนะครับผม หรือว่าจะวิ่งไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับผม ไปทำธุระใกล้ๆบ้านนะครับผม เหมาะครับผม วิ่งทางไกลก็ได้ครับผม ภายในสะอาดสะอ้านนะครับผม ดูแลง่ายครับ ตัวนี้ครับผม เพราะว่ามันไม่ เปื้อนนะครับผม เบาะก็ไม่ต้องซักครับผม สภาพยังดีครับผม ราคา 99,000 บาทนะครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ติดต่อช่างไอซ์ครับผม 061 ครับผม 2244030 ครับ 0612244030 ครับดูรถที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมมิตซูไททันครับสวยๆครับหล่อๆเลยคันนี้ครับผมเอาไปก็ขี่ได้สบายนะครับผมวิ่งไกลได้สบายเลยนะครับผมราคาก็ไม่แพงครับก่อนจะไปเลือกซื้อดาวรถใหม่นะครับผมมาลองดูคันนี้ก่อนครับราคาเบาๆครับผม 99,000 บาทนะครับผม 99,000 บาท ก็มาทดลองขับขี่ดูได้ครับผมติดต่อสอบถามช่างไอดูครับ 0612244030 ครับผม ครับใครได้ไปไม่ผิดหวังครับผมตัวนี้ก็เอาไปนะครับผมก็ตามสภาพนะครับผมก็ต้องได้เช็คบ้างนะครับผมราคานี้ปกติรถรุ่นนี้ก็อยู่แสนกลางๆนะครับผมเลยกลางไปสักหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็ช่างไอก็เอามาอัปเดตในราคาเบาๆนะครับผมราคาย่อมย่อมเยานะครับผมในราคาไม่แพง เพื่อพี่น้องเราเอาไปใช้งานนะครับผม อยากมีรถใหม่ๆครับผมแต่ตังค์ไม่เยอะนะครับผมซื้อสดไปเลยครับไม่ต้องเป็นหนี้ไม่ต้องมีงวดครับตัวนี้ครับ 99,000 บาทนะครับผมเบอร์โทรติดต่อ 0612244030 นะครับผมครับคลิปนี้ก็ผมก็ฝาก FC นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือกดระฆัง ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จากไอก็จะขอจบการถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้ครับผมกับฝาก FC ไว้อีกหนึ่งคันครับผมสวัสดีครับ